สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ จะมาต่ออ่ามาเก็บลายริมกระโปรงนะคะ นี่ก็จะเก็บแบบง่ายๆนะคะ เผื่อว่า บางทีเราอาจจะมีความขยันเนาะ เราอาจจะอยากต่อกระโปรงแบบ ยาวนะคะ แต่ตอนนี้นี่ถักแค่ กระโปรงความยาวของนิดก็ถักแค่อ่าสิบช่วงลายนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบช่วงลาย สิบลายนะคะ กระโปรง ความยาวก็จะประมาณ อ่า เหนือเข่านิดนึงนะคะ และจะจบในลายที่เป็น ที่มีช่องที่อยู่ตรงกลาง ตรงนี้นะคะ ที่ ที่เป็น อ่า แบบนี้ จบในแถวนี้นะคะ ก็คือลายของเขาจบตรงใบ ปลายสุดใบนะคะ แล้วก็จะเก็บลายริมแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บ ลายริม ตรงนี้ก็เลื่อนห่วงมาแล้วนะคะ ก็จะ โซ่หนึ่งแล้วก็ X ลง สักหนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่ห้า จะมา X ลงในช่องที่เป็นโซ่หนึ่งนะคะ โซ่ห้า X ลงในช่อง ถัดมา และทำพอคอลงในช่องนี้ แปดหลักนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหลัก X ลงในช่องถัดมา โซ่ห้า X ลงในช่องที่เป็นโซ่หนึ่ง โซ่ห้า X ลงในช่องนะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ็กลงในช่อง จะมีห่วงอยู่ ห่วงที่เป็นโซ่อยู่ สี่ห่วงนะคะ ในแถวนี้ และในช่องนี้ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ อ่า ที่เป็นหลักพอคอสองหลัก ตรงนี้นี่จะใส่พอคอแปดหลักนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดหลัก ครบแปดหลักเราจะมา X ลงในช่องถัดมา ต่อไปก็ถักโซ่ห้าไป ลงในช่องที่เป็นโซ่หนึ่ง ลงในช่องที่เป็นกอผักกาดนะคะ ลงในช่องที่เป็นโซ่หนึ่ง ลงในช่องที่เป็นโซ่สาม พอถึงตรงนี้ที่เป็น พอคอสองหลักตรงนี้ก็ใส่ แปดหลักพอคอลงไปในช่องนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด X ลงในช่องถัดมา ก็ได้แบบนี้นะคะ ก็ถักไปให้จบแถวนะคะ เดี๋ยวก็มาดูว่า แถวที่สองเราจะทำยังไงนะคะ ตรงนี้ถักไปให้จบแถวนะคะ จะบอกว่าตรงนี้ ใครชอบที่มันเป็นดอกใหญ่ๆก็คือเพิ่มได้นะคะ แปดหลัก เก้าหลัก สิบหลักเพิ่มได้นะคะ ตรงนี้นะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ค่ะ นี่ก็ถักมา จนจบแถวนะคะ ตรงนี้คือจุด จุดที่เราเริ่มต้น และเราก็จะ อ่า จะเลื่อนห่วงนะคะ สักสองครั้ง โซ่หนึ่งนะคะ ขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็ X ลง ต่อไปก็โซ่ห้า โซ่ห้าลงช่องถัดมานะคะ พอถึงตรงนี้ก็ทำพอคอ กั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอคอกั้นโซ่หนึ่งทุกหลักนะคะ ครบแล้วก็ X ลงในช่องที่เป็นโซ่ห้า ก็ได้แบบนี้นะคะ ลายนี้เราก็คุ้นกันอยู่เนาะ ก็เหมือนลายพัดนะคะ ต่อไปเราก็จะโซ่ห้าลง ทุกช่อง พอถึงช่องสุดท้ายเราก็พอถึงตรงนี้เราก็จะต้องทำพอคอกั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทุกหลักนะคะ ครบแล้วเราก็มา X ลงในช่องถัดมา โซ่ห้า ตรงนี้เขาจะเหลือช่องที่เป็นโซ่ห้าอยู่สามช่องนะคะ เขาจะเหลือสามช่อง ตรงนี้เราก็จะทำพอคอ โซ่หนึ่ง พอคอ โซ่หนึ่ง ให้ครบทุกหลักนะคะ ทุกคนก็ทำให้จบแถวนะคะ เดี๋ยวไปดู แถวต่อไปนะคะ เดี๋ยวนี้ขอตัดไปที่ แถวต่อไปของเราเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นนะคะ ค่ะ ในแถวที่สองก็ชิ้นงานก็ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สามนะคะ ก็เลื่อนห่วงเหมือนเดิม โซ่หนึ่งแล้วก็ X ลงจุดเดิมนะคะ ตรงนี้ อ่า ห่วงเขาจะเหลือ เขาจะเหลือสองห่วงนะคะ ในแถวนี้ เดี๋ยวก่อนนะนี่ขึ้นถูกหรือเปล่า ตรงนี้เราทำหลักพอคอ เราจะเพิ่มโซ่จากโซ่หนึ่งเป็นโซ่สองนะคะ โซ่สองพอคอลงให้ตรงหลัก และก็กั้นด้วยโซ่สองนะคะ นิดมองมองผ่านกล้องไม่ถนัดนะคะ เกี่ยวโดนบ้างไม่โดนบ้าง พอคอลงให้ตรงหลัก พอถึงหลักสุดท้ายเราก็ X ลงในช่องนะคะ แล้วก็โซ่ห้าเหมือนเดิม เขาจะเหลือสองห่วงนะคะ ช่องที่เป็นโซ่ห้าตรงนี้ก็พอคอจากโซ่หนึ่งเราก็เพิ่มเป็นโซ่สองครบหลักเราก็ X ลงในช่องถัดมานะคะ ก็ได้แบบนี้ เดี๋ยวอีกสักช่วงลายหนึ่งนะคะ โซ่ห้า ลงในช่อง พอถึงหลักที่เป็นพอคอเราก็ทำพอคอ โซ่สอง ลงพอคอให้ตรงหลักนะคะ โซ่สอง ลงให้ครบทุกหลัก ก็ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็ ก็คือช่องเขาจะ จากโซ่หนึ่งเป็นโซ่สองนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปเจอกันอีกทีตอนขึ้นแถวใหม่นะคะ ค่ะ แถวที่สามนี่ก็ได้แบบนี้นะคะ ตอนนี้นี่ยังไม่จบแถวที่สามนะคะ ก็กำลังจะจบแถวที่สาม เดี๋ยวก็มาดูว่าแถวที่สามเราจะจบยังไงนะคะ ลงช่องแรกก่อนนะคะ โซ่สองพันหัวเข็ม ลงตรง X ที่เรา X ไว้นะคะ โซ่หนึ่ง X ลง X ลงจุดเดิม ก็ได้แบบนี้นะคะ ก็ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ก็นี้จะลงพอคอสองหลัก โซ่สอง เพิ่มพอคอสองหลักนะคะ โซ่ก็ยังสองเหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มหลักพอคอ จากหนึ่งหลักเป็นสองหลักนะคะ ก็คือเราจะเพิ่มหลักพอคอเข้ามานะคะ ตรงนี้หลักสุดท้าย ก็ค่ะในแถวที่หนึ่งสองสามสี่แถวที่สี่นิดยังไม่จบแถวนะคะก็เหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวมาดูว่าเราจะจบแถวยังไงนะคะเดี๋ยวนี้ขอลงหลัก พอคอให้ครบก่อน พอคอสองหลักนะคะตรงนี้ อ่าครบแล้วนี่ก็ X ลงในช่องที่เป็นโซ่ห้า ได้แบบนี้ใช่ไหมคะจะจบด้วยโซ่สองแล้วก็พอคอลงตรง X ที่เรา X ไว้นะคะที่เราเริ่มต้น โซ่หนึ่ง X ลงในจุดเดิม ก็จบแบบนี้นะคะในแถวนี้ แถวต่อไป พอคอสามหลักรวบทีเดียวนะคะนี่จะลงหลักแรกสองและ หลักที่สองนี้หนึ่งครั้ง รวบทีเดียว โซ่สี่ หลักแรกสอง หลักที่สองหนึ่งครั้ง รวบทีเดียว โซ่สี่ โซ่สี่ หลักแรกนี้จะลงสองครั้งนะคะ ก็คือนี้จะจบในแถวนี้นะคะอ่าใครจะอ่า X เก็บชิ้นงาน ก็สวย ไปอีกแบบหนึ่งนะคะตรงนี้ถ้าใครขยันก็ X เก็บชิ้นงาน เดี๋ยวมาดูว่าของนี้จะจบยังไงนะคะ ถ้าขยันเดี๋ยวก็จะมา X เก็บชิ้นงาน ทำให้ครบนะคะ เวลามองผ่านกล้องนี้มองไม่ถนัดนะคะ เวลา นั่งไม่ถนัด ถักไม่ถนัดนะคะ เวลาถัก อ่า ผ่านกล้องไม่รู้เป็นยังไง ตรงนี้ปิดด้วยโซ่หนึ่ง เอ็กลงตรงจุดที่เป็นโซ่ห้า โซ่หนึ่งนะคะ หลักแรกสอง หลักที่สองหนึ่งครั้ง กั้นด้วยโซ่สี่ หลักแรกสอง หลักที่สองหนึ่งครั้ง รวบ กั้นด้วยโซ่สี่ ก็ทำแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ ใครขยันก็ เอ็ก อีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูของนิดว่านี้จะจบยังไงนะคะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูตรงที่หน้าปกนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ตรงนี้ก็ได้แบบนี้นะคะ ในแถวนี้ก็ทุกคนก็ถัก ให้จบแถวนะคะ กลีบสุดท้ายตรงนี้เราปิดด้วยโซ่หนึ่งสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเอ็กลงในช่องที่เป็นโซ่ห้า ก็ขึ้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ กลีบแรก และกลีบสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ทุกคนก็ถักไปนะคะ คลิปนี้นี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็มาดูว่าของนี้จะจบยังไงนะคะ นี่ได้แบบนี้นะคะ ทุกคนก็ไปถักนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามารับชม คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกัน แบบนี้นะคะ